เริ่มก็มา
อันนี้จะเป็นเมนูอาหารเที่ยงวันนี้นะจ๊ะ เมนูลาบไก่เนาะ ไก่หลังจากที่ซับแล้วเรียบร้อย เอาแต่เนื้อ เราก็มาลวนใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย แล้วก็ใส่ผงนัว ตามด้วยมะนาวลงไป มักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกป่นลงไปตามใจชอบ มักเผ็ดก็เอาเผ็ด
ไม่ใช่เชื้อใหม่ไปใช่ไหม
ตามด้วยข้าวคั่ว หอมๆคั่วเอง ผงนัวใส่แล้วเรียบร้อยเลยพี่น้อง ผงนัวแล้วก็น้ำปลา อืม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า ก็สิใส่ต้นหอมลงไป อันนี้สะระแหน่แล้วก็หอมหัวแดง แล้วก็หอมป้อมเนาะ ใส่ลงไป อืม อันนี้จะเป็นเมนูลาบไก่ มื้อนี้มีอยู่สามเมนู ลาบไก่แล้วก็ต้มแซ่บเนื้อ แล้วก็สิตำบักหุ่ง แค่นี้เรียบร้อยแล้วจ้า เมนูลาบไก่บ้าน ฝีมือบ่าวหมีพี่น้อง อืม เมนูต่อไปจะเป็นส้มตำ ใส่น้ำปลาร้าลงไป มะเขือเทศ ตามด้วยผงมหัศจรรย์
น้ำตาลนิดหน่อย
ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ยวกยวกใส่มะนาว ออกหวานเปรี้ยว
อ่าอืมจะแซ่บ
หลังจากนั้นเราก็ใส่เส้นลงไป รสชาติแล้วแต่คนมักพี่น้อง ถ้าเขาตำใส่กะปินิดนึงก็จะหอมกลิ่นกะปิ ตามด้วยเม็ดกระถิน ท็อปปิ้ง ลงไป แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ ลืมใส่หอยพี่น้องจ๋า เอาใส่ลงไปนำหลังแล้วก็ยวกยวกอีกทีหนึ่งเนาะ
ใส่ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ
เมื่อวานใส่หมูยอหมดนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นเมนูเรียกร้องมาอีกแล้ว บอกว่าเมื่อวานแซ่บหลายเนาะ พอแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เมนูอาหารเที่ยงของทีมงานเกี่ยวข้าว อันนี้ตำบักหุ่งพี่น้อง กินกับขนมจีน อันนี้เมนูลาบไก่ อันนี้ต้มแซ่บ อันนี้จะเป็นป่นเห็ดฟางนะจ๊ะ เอาลงมือลงมือ สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิกินข้าวไว้แน่จักหน่อยก็บ่ไหวดอกสายแล้ว เมื่อวานกว่าสิเฮ็ดกับข้าวแล้วก็จนบ่าย นางแห้งจนบ่ปากจักคำหิวข้าว เออ เข้ากับบรรยากาศลมเย็นๆ กับข้าวก็สองผ้าพี่น้อง ผ้าหนึ่งก็กินอยู่ในครัวล่ะ เนาะ ยายลีพยายสร้าง ยายรวย อำมาลาบ่าวออย น้องเหมย คุณยาย ข้าวสองติ๊บพอแล้ว อืม กินบ่เบิดดอกยายบุญว่า เอาสดเอาลาบไก่ เอาซีมึงดูแห้งมื้อนี้แซ่บคือเมื่อวานนี่บ่ ตำบักหุ่งมื้อนี้เขาเจ้าก็เรียกร้องมาว่าให้ตำอีกว่าซั่นว่า เออ ก็เลยตำอีกรอบพี่น้อง เมื่อวานใส่หมูยอใส่หอย วันนี้มีแต่แค่หอยนะจ๊ะ ป่นเห็ดเฟืองก็ตั้งแต่มื้อเช้าเนาะ มันเหลือกับข้าวแต่ละมื้อก็เหลือเด้ คือมื้อวานตอนเที่ยงก็น้ำตกหมูก็ยังเหลือบักหลายสุดท้ายตอนเย็นก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าว ก็กินเมนูเก่าหั่นแหละ อันไหนเหลือก็กินให้หมด เนาะ ก็พยายามเปลี่ยนเมนูอาหารใหม่เรื่อยๆ เมื่อวานก็มีทั้งอบเป็ด วันนี้ลาบไก่ ตอนแรกเขาสิต้มก็เขาเจ้าเบื่อละ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเมนูลาบ เมื่อวานนี้น้ำตกหมู มื้อนี้กับข้าวสี่อย่างเด้พี่น้องเนาะ ลมเย็นเย็น กินอยู่ใต้ร่มบก มื้อแลงแล้วบ่แห้ง อืม ยายบุญว่าแล้วแล้วนะจ๊ะ ยังเหลือบ่หลายให้เนาะ ตอนเช้านี่ก็เติบหนึ่งพี่น้องก็ถือว่าไวอยู่ เฉพาะข้าวสุกเด้ ข้าวนาบ่มีสิเกี่ยวอยู่ สามสี่รุ่น และยังอีกสองรุ่นเนาะ รุ่นหนึ่งกำลังจะเหลือง และรุ่นสุดท้ายก็สิเป็นข้าวเจ้าหอมมะลิ มันยังเขียวอยู่ แต่บ่หลายดอก ข้าวเจ้าก็เกี่ยวประมาณมื้อหนึ่ง ข้าวซุ่มมันสุกอีกก็ประมาณอีกมื้อหนึ่ง สองมื้อ บ่เกินนี่ละเนาะ บ่มีว่าไวกว่าดำนาอีกอยู่ ดำนาใช้เวลาแค่แปดวัน แต่ว่าต้องมีทีมถอนกล้านี่ไง ปีนี้กลับมาเกี่ยวข้าว ดำนานี่ก็ทีมเก่านี่ล่ะ อืม ทีมเก่ามาเฮ็ดนานำบ่าวหมีสามปีแล้วนะจ๊ะ เอาสรุปแนวใด ตำน่ะแซ่บอยู่ แซ่บ บ่แซ่บข้อยก็บ่เชื่อดอก ลาวตักอยู่บ่หยุด เมื่อวานนี่เบิดคักเบิดแน่เด้พี่น้อง ตำบักหุ่ง เออ เมื่อวานนี่ตำโคกบักใหญ่หนึ่งเนาะ อันมื้อนี้บ่ได้ตำหลายปานใด เมนูตำบักหุ่งน่ะมันกินเรื่อยๆ กินได้ตลอด กินบ่เบื่อเนาะ บ่คือพวกเนื้อพวกหมูเด้ พวกเนื้อพวกหมูกินรอบเดียวแล้วก็บ่อยากแล้ว บ่สามารถกินได้ซุมื้อได้ แกงหน่อไม้ก็โดนๆเทื่อจั่งแกง สามสี่มื้อจั่งแกง แต่ว่าหน่อไม้อยู่อั่น อยู่นาบ่มีหลายอยู่ บ่ได้ไปหาไกลเนาะ อยู่แถวสระนี่ เอา ป่นเห็ดเฟือง สงสัยสิได้กินฮอดมื้อแลงอยู่ข้อยว่า ปีนี้บ่ได้เฮ็ดเมนูอันข้าวผัดหรือว่าประเภทผัดกะเพราผัดหยังพี่น้อง เพราะว่าข้าวเจ้าหมดแล้วเนาะ ข้าวเจ้าบ่พอกินซ้ำปีนี้ บ่มีข้าวเจ้าหุง บ่ได้ซื้อ แต่ละปีก็ใส่บ่หลาย ใส่แต่พอกิน ปีนี้คือสิหลายสอบกว่าปีที่แล้วอยู่ บ่ต่ำกว่าสิบสอบล่ะ ปีแล้วได้เก้าสอบเนาะ คือว่าแหละ ครอบครัวบ่มีก็เป็นครอบครัวใหญ่แล้วก็หลายคนกินจั่งซี้ เวลาหุงแต่เทื่อละปาไปเป็นสองโลสามโลเนาะ หุงใส่หม้อใหญ่ อุ้ย ลาบไก่ลืมเก็บโหระพามากินกับเนาะ เอาแนวกินหลายอย่างนะ พากันตักกับตำบักหุ่ง สงสัยมื้อแลงสิได้ตำอีกอยู่ข้อยว่า ดีแต่บักหุ่งคุณยายหลายพี่น้อง หลายหลายต้นเด้ รอบๆบ้าน เกือบสิบต้นพุ่น ซ้ำสิกิน แต่ว่าเริ่มสุกนำแล้ว ข้าวที่เกี่ยวก่อนที่ปั้นเมื่อคืนนี่น่ะ ขายหมดเรียบร้อย รถเขาเจ้ามาเอาแล้ว เออ บ่ได้เอาขึ้นเล้าจักสอบ ขายหมด ห้าสิบห้าสอบ เนาะ ค่ารถเขาเจ้าปั้นน่ะสามสอบ ได้ทั้งหมด ห้าสิบแปด สอบ ขายหมดแล้วจ้า ส่วนใหญ่บ้านข้อยเขาบ่ได้เอิ้นเป็นเงินกีบเด้ ขายก็บ่ได้ขายเป็นเงินกีบ ขายเป็นเงินบาทนะจ๊ะ เนาะ หลักๆแล้วบ้านบ่าวหมีก็ยังใช้เงินบาทเป็นหลัก เหรียญบาท เหรียญสอง เหรียญห้า เหรียญสิบ แบงค์ยี่ แบงค์ห้าสิบ แบงค์ร้อย แบงค์ห้าร้อย แบงค์พัน ใช้ได้หมด ขายข้าวก็ได้เงินบาทพี่น้อง กิโลละแปดบาทครึ่ง ข้าวปีนี้ข้าวบ่เป็นราคา เนาะ ปีที่แล้วสตาร์ทอยู่ที่เก้าบาทนะจ๊ะ เก้าบาท เก้าบาทครึ่ง สิบบาท พอตกแล้งมาเพราะว่าราคาข้าวตก ยันตอนนี้แปดบาทครึ่ง ถ้าเป็นข้าวเก่าก็เจ็ดบาทครึ่ง ข้าวเฮ็ดนาแต่ละปีข้าวก็เหลือกินอยู่ ก็เลยบ่ได้เอาไว้หลายพี่น้องเนาะ ขายแหน่กินนำ แต่ละปีก็สิขายสองรอบ รอบสิเกี่ยวข้าวนี่ก็ขายรอบหนึ่ง รอบเกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็รอบหนึ่ง ก็สิได้ขายอีกอยู่ เฮ็ดนาแต่ละปีก็ได้สองร้อยกว่า เนาะ ปีใดที่ข้าวมันงาม ก็ได้เกือบสามร้อยพุ้นเด้ ปีนี้คือสิบ่ปานใดเพราะว่าข้าวมันก็บ่ค่อยงาม ข้าวบางๆเนาะ ขนาดข้าวนายายรุ่นนี่ สี่ไฮ่นี่เพิ่นได้สิบสี่สอบ เออ ข้าวเพิ่นงามเด้แถวนี้ นี่ เพิ่นปั้นแล้วเรียบร้อยเมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็รถมาปั่นข้าวลุงเลินเด้ หว่างช่วงเที่ยงแต่บ่ได้ไปเบิ่ง ข้าวมาจากนาอันตัดเพิ่นฝั่งนั่นล่ะ บ่ฮู้ว่าได้จักสอบเนาะ รอบแรกเพิ่นก็ได้ไปเจ็ดสิบหกสอบ ก็เกือบร้อยแล้ว เพื่อแล้วเบิดนี่เพิ่นก็สิได้หลายอยู่ เฮ็ดนาแต่ละปีก็ขึ้นกับบางปีเนาะ บางปีที่ข้าวงามหรือว่าฟ้าฝนดีมันก็ได้ดี ขึ้นกับที่นาเป็นบางส่วนเป็นบางที่ ถ้านาบ่งามข้าวก็บ่งามเด้ บ่ว่าสิเป็นนาดินทรายหรือว่านาโคกนาโนนเนาะ ถ้าเจอสภาพอากาศที่แห้งแล้งก็บ่รอด ส่วนใหญ่ช่วงนี้เขาเจ้าก็เกี่ยวข้าวแล้วหลายแล้ว หลายเจ้า ผู้เขาเจ้าใส่ข้าวดอเนาะ มื้อนี้บ่ได้มัดข้าวขนข้าวพี่น้อง เกี่ยวอย่างเดียวก็คือสิแล้วคิดว่าเด้ พอเหลือนาบ่กี่ไร่ ฮอดนาบ่ฮอดสิบไร่ซ้ำเนาะ เพราะทั้งเกี่ยวทั้งตัดพร้อมกัน เครื่องตัดก็สองเครื่อง เกี่ยวอีก ก็ปาไปแปดคนเก้าคนแล้ว มื้อนี้ก็ยายลีมาซอยพ่อใหญ่สร้างเนาะ เกี่ยวข้าวก็ดีแต่บ่ฮ้อน ลมอากาศเย็น ล่าสุดตำบักหุ่งหมด โอ้ย บักหุ่งหลายบ่ คันตำหลายบ่แซ่บอีก เขาบ่กินเบิดอีกเนาะ ตำผู้ดีแซ่บๆเนี่ย โดยเฉพาะนางแห้งนี่มักคักตำบักหุ่งกินซุมื้อก็ได้ มื้ออื่นนี่บ่ต้องถามเด้อว่าเป็นสิเป็นเมนูหยังก็สิเป็นเมนูตำบักหุ่งนั่นล่ะ อืม ขนาดลาบไก่แซ่บๆต้มเนื้อแซ่บๆเขายังบ่ค่อยกินเนาะ แสดงว่าคนตำแซ่บบ่แห้ง อืม คันตำกินเองเด้บ่กิน เคล็ดลับตำบักหุ่งแซ่บบ่ยาก มีวิธีเดียวข้อยบอกให้ตำแซ่บเลย ใส่ผงนัวหลายๆ ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ลายกับข้าวมันต้องเห็นบ่เป็นเนาะ
บ่แม่นดอกพี่น้อง การทำกับข้าวฮู้เลยว่าเฮ็ดแซ่บบ่แซ่บ ถ้าใส่ผงนัวอย่างเดียวก็เลี่ยน กินบ่ได้ อืม มันขึ้นอยู่กับการปรุงอาหาร ความเปรี้ยว ความหวาน ความเค็ม ทุกอย่างต้องลงตัว บาลานซ์กัน ถ้าอยากให้มันออกรสชาติเปรี้ยวหวานก็ต้องได้เปรี้ยวหวาน ถ้าเค็มเกินก็บ่แซ่บ หวานเกินก็บ่แซ่บ เปรี้ยวเกินก็บ่แซ่บเนาะ ทุกอย่างมันต้องลงตัว บ่ว่าอาหารทุกประเภท บ่ว่าสิเป็นส้มตำต้มยำ หรือลาบก้อย สำหรับคนที่ทำกับข้าวเป็นเขาสิฮู้ดีเด้
มันกินของหมู่ว่าแซ่บ เอาไปเฮ็ดเองคือบ่แซ่บวะ
ต้องฝึกบ่อยๆ
บ่แม่นบ่จักว่ามันแซ่บ แต่ว่าแบบไปปรุงเองมันคือบ่แซ่บ
อืม ได้ยินบ่พี่น้อง ลาวว่าอันใดแซ่บอันใดบ่แซ่บลาวฮู้เบิด แต่ว่าพอไปเฮ็ดเองแล้วมันคือบ่แซ่บลาวว่า ทั้งๆที่ใส่คือกัน อืม เพราะมันใส่บ่เท่ากันเด้ ทุกอย่างมันต้องลงตัว หลายคนว่าไม่อร่อยได้ไงใส่ผงนัวขนาดนั้น ถ้าคนทำกับข้าวบ่เป็น ต่อให้ใส่เป็นกิโลมันก็บ่ได้ บ่ได้แซ่บเนาะ ก็เคยกินไปกินตามร้านอาหารหรือว่ากับข้าวข้างทางอยู่เด้ ฮู้เลยว่าใส่ผงนัวน้อยหลายส่ำใด บางทีก็เลี่ยน แต่ว่าความแซ่บบ่มี แต่ว่าใส่ผงนัวหลายซื่อ
เค็ม
อืม บางทีก็เค็ม บางทีก็เปรี้ยวเกิน ทุกอย่างมันต้องลงตัว นี่คือเคล็ดลับการทำอาหาร และอีกอย่างก็ขึ้นอยู่กับคนชอบเนาะ บางคนก็กินบ่คือกัน บางคนก็สิมักออกเปรี้ยวนำ บางคนก็สิมัก มักออกหวานนำจั่งซี้เนาะ รสชาติจะไม่เหมือนกัน แม้กระทั่งร้านอาหารทุกที่ วิธีการทำการปรุงหรือเคล็ดลับก็แตกต่างกัน วิธีไผวิธีมันเนาะ หลักๆก็ขึ้นอยู่กับคนกิน นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ กินข้าวแล้วก็สิพักผ่อนจักหน่อยมื้อนี้ เพราะว่าบ่ได้มัดข้าวขนข้าวนะ เมื่อวานกินข้าวแล้ว แล้วก็ฟ้าวเลยย้านฝนตก ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี